เดินเหงาๆนะคะทุกคน <laughs> ดึกๆก็มาเดินเล่นเหงาๆตากลมเย็นๆนะคะทุกคน มีส้มตำด้วย นี่ มีส้มตำ เดี๋ยวเดินลงไปเล่นที่ทะเลดีกว่าค่ะทุกคน ไปจ้ะ อยู่ห้องก็เบื่อๆนะคะทุกคน ออกมาเดินเล่น ดึกแล้วนะคะทุกคนจะ3 ทุ่มละ แพทมาเดินเล่นค่ะทุกคน ตรงนี้ตอนเช้าๆเขาก็จะ ขายอาหารทะเลกันนะคะทุกคน 3 ทุ่มแล้วก็ยังมีคนเยอะอยู่นะคะ ไม่น่ากลัวนะคะทุกคน เดินเล่นแบบ ชิลๆรับลมแบบชิลๆได้นะคะทุกคน เป็นเรือประมงเนาะ เป็นเรือหาปลานะคะทุกคน เขาจะ จอดเทียบท่ากันตรงนี้นะคะ เดินฟังเพลงฟังเสียงคลื่น เย็นๆนะคะทุกคน ลมพัดแบบลมแรงอยู่นะวันนี้ ตอนแรกแพทคิดว่าฝนจะตกไม่ตกค่ะ ฟังเสียงคลื่นทะเลนะคะทุกคน ก็จะมีไฟ ริมหาดนะคะทุกคน ริมถนนนะเนาะ ก็จะไม่น่ากลัวนะคะ ก็จะมีร้านค้าขายของค่ะ และ ก็ยังมีคนเดินเที่ยวเดินเล่นกันอยู่นะคะทุกคน 3 ทุ่มก็ไม่น่ากลัวนะคะทุกคน ไม่มืด เบื่อเบื่อห้องก็ออกมาเดินเล่นนะคะทุกคน ลมเย็นสบายค่ะ